สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ รายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง กับเกษตรกรตัวอย่างและบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จครับ เนื้อหารายการในช่วงแรกจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ศูนย์ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าเมื่อปี 2548 นะคะ เราได้งบประมาณของรัฐบาลมานะคะ เสร็จแล้วให้มาตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ เราก็บอกว่าตอนในช่วงนั้นน่ะเรากิจกรรมเรายังไม่ได้เยอะ เราก็จะมีการทำปุ๋ยอยู่แล้ว เพราะปุ๋ยทำตั้งแต่ปี 46-47 เราก็เลยตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆขึ้น แล้วก็บอกว่าเราตั้งศูนย์เพื่อ จะอบรมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักนะคะ ใครที่อยากได้ความรู้เรื่องปุ๋ยเนี่ยก็ให้มานะคะ ตอนนั้นช่วงนั้นก็จะมีแต่เรื่องปุ๋ยอย่างเดียว เรื่องน้ำหมักต่างๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็เสร็จเราก็ค่อยๆให้คนมาเรียนรู้ คนก็มาเรียนรู้เพิ่มขึ้น พร้อมกับเราก็ต้องไปเรียนรู้กลับมาด้วยว่าเราจะทำอะไรกับแปลงเกษตรของเรา แล้วเราได้ความรู้อะไรมา เราก็จะใช้ตรงนั้นน่ะ โดยที่เรามองไปในชุมชนก่อนว่าในชุมชนเราเนี่ยมีปราชญ์ชาวบ้านที่เก่งเรื่องไหนบ้าง นะคะ เราก็ได้มาหลายคน ก็คิดว่าค่อนข้างสำเร็จ เพราะว่าจริงๆแล้วเราบอกว่าเราทำให้คนเนี่ย มีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องสุขภาพดี แล้วก็ในเรื่องของการกำหนดราคาสินค้านะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราขายเนี่ยทุกอย่างต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่เราบอกว่าเรามีการประชุมกลุ่ม แล้วก็มีได้การคุยกัน แล้วก็มีการจดบันทึกนะคะ ในการที่เราลงทุนหรือทำในเรื่องของแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ย เราจะมีการจดบันทึกทั้งหมด แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่าต้นทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราก็มากำหนดราคาสินค้า ในวันแรกที่เราประชุมกลุ่ม แล้วเราบอกว่าต่อไปนี้บ้านหัวอ่าวจะกำหนดราคาสินค้าทุกตัวที่เราผลิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่า เราจะไม่ให้พ่อค้าคนกลางมากำหนดให้เราเหมือนยกตัวอย่างอย่างเช่นฝรั่งเนี่ยเราบอกว่าเราดูต้นทุนแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่เราหาค่าเฉลี่ยว่าถ้าทั้งปีเนี่ยมันจะขึ้นลงตลอดเวลาของผลผลิตออกมาเยอะราคาก็จะถูก พอผลผลิตลดลงราคาถึงจะขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามตลาดแล้วต้องทำแข่งขันกันตลอดเวลา เราก็เลยบอกว่า ถ้าเราจะกำหนดราคาฝรั่งโลละ40 บาท แล้วคนซื้อเนี่ยซื้อ 40 บาทกันทั้งปีเลย ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงนะคะ ตามที่เราตกลงแล้ว 40 บาทเนี่ยท็อปเขาซื้อ แต่เราบอกเราให้อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน 2 ตัน แต่ที่เหลือนั้นเราบอกเราขอขายให้โรงแรม ขายให้โรงเรียน ขายให้คนอื่นบ้าง ก็คือการที่ทำอะไรเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการมีขั้นตอนกันหมดว่า อะไรที่มันยุติธรรม เหมือนอย่างบอกว่าตอนนี้ตลาดต่างประเทศก็ต้องการนะคะ ผลผลิตที่เป็นอินทรีย์ต่างประเทศหลาย ๆ บริษัทที่เข้ามาหาเราแล้วบอกว่าอยากได้ฝรั่งไปส่งไปต่างประเทศ เราบอกว่า เราอยากขายนะ แต่ว่าตอนนี้ผลผลิตเรายังน้อย เราบอกเราขอขายให้คนไทยกินก่อนนะคะ พอมันเราผลิตได้เยอะหรือเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเนี่ยผลผลิตมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะส่ง แต่ตอนนี้เราบอกว่าเราจะผลิตของดีๆให้คนไทยกินก่อน เพราะเราบอกว่าที่เราผลิตออกมาทุกตัวที่เราขายตอนนี้ เราไม่ได้ผลิตออกมาเป็นอาหารที่กินแล้วแค่อิ่ม เราบอกว่าเราจะผลิตอาหารเพื่อเป็นยา ทุกอย่างกินแล้วบอกว่ากินแล้วต้องเป็นยาให้ได้
เกษตรอินทรีย์ที่บ้านหัวอ่าวเนี่ย จะเน้นวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์เกือบทั้งหมด เพราะว่าอย่างน้อยๆ เราก็ปลอดภัยตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว ไม่ต้องไปรอว่าสุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไง เราสรุปตรงนี้ว่า ทุกอย่างถ้าเราปลอดจากสารเคมีต่างๆเนี่ยเราเป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว ในโลกนี้เลย
คุณผู้ชมครับในการผลิตพืชเพื่อให้ได้คุณภาพครับคุณผู้ชมต้องใส่เมล็ดพันธุ์ที่ดีครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับไปพูดคุยกับคุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษาครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมได้เลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยครับหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่านาเฮียชัยครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับผู้ที่ก่อตั้งศูนย์รู้ที่นี่ครับคือคุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอยากให้คุณนิทัศน์เล่าเรื่องของจุดเริ่มต้นของการที่มาของนาเฮียชัยที่เนี่ยครับว่าเริ่มมาจากอะไรครับ
ครับพอผมจบโรงเรียนชั้นม.6 ผมก็ออกมาช่วยคุณพ่อแต่รู้สึกว่าเราอยากจะทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตร
ครับ
นะครับก็เลยคุยกันตัดสินใจกันในครอบครัวว่าเราขอผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพราะผมมั่นใจว่าเกษตรที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยผมจะมีความสุขกับสิ่งนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็เลยเปลี่ยนงานการรับซื้อข้าวเปลือกมาเป็นการผลิตเมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ปี 2540 นะครับกิจการก็ประสบความสำเร็จนะครับผมจำได้ว่าปี
ครับผม
2541 เนี่ยผมฟังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับหลังจากที่ฟองสบู่เราแตกแล้วปี
ครับ อ๋อครับ ครับ
40 เนี่ยพระองค์ก็ได้พระราชทานเลย
ครับ ครับ
พระองค์เตรียมความพร้อมอยู่แล้วว่าวันหนึ่งลูกๆเจอแน่นะครับ
ต้องเจอปัญหานี้แน่นอนครับ
กับดักของความโลภเนี่ยตอนนี้เราติดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าปี 40 เนี่ยก็อธิบายแล้วคนก็ยังไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติ1ใน4เนี่ยคืออะไร
ครับ อาครับ
พระองค์ก็จึงอธิบายซ้ำในปี 2541 ผมก็เลยไปเปิดหาคลิปนะครับแล้วก็ไปเปิดฟังซ้ำจนผมเข้าใจแล้วว่าอ๋อที่ผมผิดพลาดเนี่ยจนทำให้ครอบครัวล้มเหลวเนี่ยเพราะผมติดกับดักของความโลภ
ครับ ครับ มันคืออะไรครับ
คือว่าผมอยากกำไรเยอะนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้ประมาณตนเองว่าเรามีกำลังเท่าไหร่ผมก็จะใส่กับมันหมดกู้มาเท่าไหร่ก็ใส่หมด
ครับ อืมครับ
นะครับผม ไม่ได้ศึกษาว่าตอนนี้การทำนาที่ดีที่สุดในการผลิตเมล็ดพันธุ์นี่คืออะไร
ครับ ครับ
มีเครื่องจักรเทคโนโลยีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับฉะนั้นผมก็จึงไม่ได้พัฒนาในคุณภาพของเมล็ดพันธุ์
ครับ
ก็เลยคิดว่าผมจะแก้ไขปัญหายังไงในธุรกิจ
เป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจครับ
ผมก็เลยเริ่มจากการประมาณตนเลย
อ๋ออันดับแรก
ผมลดพื้นที่การทำเมล็ดพันธุ์
อืม ครับ
จาก 15,000 ไร่เนี่ยผมลดจนเหลือ 3,000 ไร่ครับ
กำลังจะถามว่าตอนแรกเริ่มตั้งแต่15,000ไร่
15,000 ไร่ตอนที่ผมผลิตสูงสุดนะครับแต่ว่าผลิตแล้วขายไม่ได้
โอ้ ครับ ครับ เต็มกำลังครับครับครับ
เราก็ล้มเหลว คราวนี้พอเรามาทำลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือ 3,000 ไร่เนี่ย
ครับ
มันเกิดการทำงานที่สนุกมาก
ครับ
เพราะผมทำทัน
ครับ
ทุนผมก็พอ
ครับ
กำลังคนผมก็พร้อมแล้วผมค่อยๆขยับจาก
ครับ
3,000 เป็น 5,000 ขายได้ก็กลับมาเป็น
ครับ ครับ
8,000 จนปัจจุบันเนี่ยผมขายมากกว่าเดิมอีก
ครับ ครับ
มากกว่า 15,000 ตันอีก
ก็คือเริ่มจากการประมาณตนเองก่อนเริ่มจากความพอเพียงในพื้นที่หรือกำลังที่เรามีใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ
แล้วก็ผมก็ศึกษาว่าปัจจุบันเนี่ยการทำเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ครับ
เราต้องผลิตด้วยวิธีไหน
ครับ
นะครับผมก็ไปศึกษาว่าที่ไต้หวันนะเขามีเครื่องผลิตก้าแผ่น
อ๋อครับ
นะครับที่ญี่ปุ่นเขาใช้รถดำนานะครับผมก็เริ่มที่จะมาทดลองดำนาด้วยเครื่องจักรตรงนี้คือการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการผลิตเมล็ดพันธุ์มาใช้
ครับ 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 มันแตกต่างกันยังไงครับระหว่างแบบเดิมกับแบบใหม่
การทำนาหว่านน้ำตมนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเราจากปักดำ
ครับ ครับ
แล้วเราขาดแรงงาน
ครับ
แล้วเข้าสู่ยุคการทำนาเพื่อเศรษฐกิจและ
ครับ
จริงจังเราก็เปลี่ยนจาก การปักดำมาเป็นหว่านน้ำตม
ผมครับ
ครับการหว่านน้ำตมเนี่ยก็ มีศักยภาพอยู่พักหนึ่งแต่พอเกิดปัญหาของ
อืม
การระบาดของข้าววัชพืช
ครับมันจะมี
ที่เราเรียกว่าข้าวดีข้าวเด้งนะ
ข้าวดีข้าวเด้งก็จะเป็น
ไอ้ตรงนี้มันอันตราย
ครับครับ
เพราะว่าชาวนาหว่านไปแล้วเนี่ย
มันจะมีข้าวที่แตกรวงเกิดมาก่อนแล้ว
มันขึ้นมาจากนาที่มันร่วงเรื่อยๆมันปรากฏว่าชาวนาเลือกไม่ได้ว่าไอ้ต้นเนี้ย
มาแซง อันไหนข้าวของเราอันไหนข้าวที่มันขึ้นมาแทนครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะมันขึ้นมาเท่ากันหมด
ครับ
นะครับลักษณะมันก็ต่างกันนิดหน่อย
ครับ
ฉะนั้นชาวนาก็ไม่สามารถกำจัดได้หมด
ครับ
แต่การปักดำด้วยเครื่องจักรนะครับ
ครับ
มันมีแถวชัดเจน
มันจะมีการเว้นระยะห่างครับให้กอไม่แน่นเกินไป
ครับครับ เราเพาะกล้า
ครับ
15 วัน
ครับ
พอเราปักดำเสร็จสูง15 เซนเป็นจุก
ครับ ครับ
เป็นแถว
ครับ
และถ้าเกิดมันมีข้าวที่ขึ้นมานอกแถว
ครับ
แสดงว่า
ไม่ใช่ข้าวของเราละ
ไม่ใช่ข้าวของเราแล้ว
ฮะเราก็สามารถครับ
จุดนี้เองเป็นจุดที่ทำให้สมาชิกผมเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับข้าววัชพืชที่มันขึ้นมาได้
ครับ อ๋อ ผมอยากให้คุณทัศน์เล่าขบวนการในการผลิตเมล็ดพันธุ์ให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าเริ่มจากอะไรก่อน
ครับ ผมเองเนี่ยผมผลิตเมล็ดพันธุ์ด้วยการส่งเสริม
ครับ
นะครับส่งเสริมชาวนาขั้นแรกผมต้องไปออกไปหาชาวนา
อืม ครับ
ถ้ามีชาวนาในละแวก100 กิโลเมตรเขาบอกมีชาวนาเก่งที่ไหน
ครับ
ผมจะเดินทางไปหาเอง
ครับ
นะครับไปหา
เหมือนเราสร้างเครือข่ายชุมชนของเราด้วยใช่ไหมครับครับ
ถูกต้องครับแล้วก็คัดเลือกแล้วก็ลองผมก็หาเมล็ดพันธุ์จากศูนย์วิจัยซึ่งเป็นพันธุ์หลักนะครับ
ครับ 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 หลักครับ
เอาไปให้เกษตรกรปลูก
ครับ
คนที่ปลูกแล้วผ่านแล้วก็ทำต่อ
ครับ
คนที่ไม่ผ่านไม่ใส่ใจเราก็เลิกกันไป
ครับ
คราวนี้พอเกษตรกรเนี่ยได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าก็คือราคาดีกว่าผลผลิตดีกว่าเมื่อใช้เมล็ดพันธุ์ดี
ครับ ครับ ครับ
ชาวนาก็บอกต่อกับพรรคพวก
ครับ ครับ
ก็มาเพิ่มมาเป็นสมาชิกเรื่อยๆ
อะไรของเราเครือข่ายของเรา
ใช่จนปัจจุบันเนี่ยผมมีสมาชิกประมาณเกือบ200ครอบครัวนะครับ
ครับ โอ้
ครับพื้นที่
ครับในพื้นที่จังหวัดสุพรรณเนี่ยเหรอครับ
ส่วนใหญ่อยู่สุพรรณแต่ก็มีบางส่วนอยู่ชัยนาท
ครับ ครับ
กาญจนบุรีอยุธยาปทุมธานีบางส่วน
ครับ อ๋อเป็นเครือข่ายของเราครับ
ครับก็เลยได้ชาวนาที่เก่งละ
ครับ
คราวนี้พอชาวนาที่เก่งผมก็จะมาเพาะกล้าแล้วณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเพิ่งผมเปลี่ยน
ครับ
100% แล้ว
ครับ
ก็คือผมเนี่ยที่เห็นแปลงกล้าข้างหลังเนี่ยก็
ครับ
จะทำหน้าที่เตรียมกล้า
อา
ให้กับสมาชิกผมทุกคน
ครับ
กับสมาชิกทุกคนต้องมาวางแผน
วางมีการวางแผนก่อน
ผม ต้องวางแผนว่าสมาชิกคนไหนปลูกพันธุ์อะไร
ครับ ครับ
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อืม
นะครับแล้วผมก็มีหน้าที่เตรียมกล้า
ครับ
สมาชิกก็มีหน้าที่เตรียมเทือกนาให้ทันวันนั้น
ครับ
นะครับแล้วทีมรถดำผมก็จะไปพร้อมกันที่นั่น
ไปพร้อมกันเพราะเราวางแผนเรียบร้อยแล้วเป็น step ให้เขานะครับว่าทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับคราวนี้เกษตรกรก็รู้หน้าที่แล้วก็จัดการง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีทีมส่งเสริม
ครับ
ไปตรวจแปลงว่าจะต้องกำจัดนอกร่องให้หมดเกลี้ยงนะ
อา ครับครับ
ตัดพันธุ์ปนหลังจากข้าวออกรวงให้หมดนะพันธุ์ที่มันสูงกว่าหรือเตี้ยกว่า
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ใบประเมิน
อ๋อมีการประเมินด้วย
ใบผ่านการประเมินใช่ครับแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์นะครับมาสู่โรงงาน
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้เราก็มาประเมินครั้งสุดท้ายว่า มาตรฐานได้ไหม
ครับ
ถ้าเกิดได้ก็คือชาวนาก็หมดหน้าที่หลังจากนั้นผมก็จะเอาข้าวมาลดความชื้น
อา ครับ
ลดความชื้นให้เหลือ 11.5%
อืมครับ
แล้วก็เก็บไว้เพื่อรอการคัดบรรจุ
ครับ
เพื่อจะส่งเมล็ดพันธุ์ดีถึงเกษตรกร
ก็ อันนี้ก็เป็น ขบวนการการทำเมล็ดพันธุ์ของที่นี่ใช่ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับที่อยากถามเรื่องของคุณภาพของเมล็ดพันธุ์อะครับว่ามีความดีไม่ดีมันดูยังไงครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมีพรบพันธุ์พืช
ครับ ครับ
2518 นะครับควบคุมอยู่
อาครับ ครับ
นะครับถ้าเรามองถึงเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่ายเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยกำหนดไว้เลยว่า
ครับ ครับ
จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อื่นปนไม่เกิน 20 เมล็ดต่อครึ่งกิโลกรัม
ครับ
นะครับจะต้องมีเมล็ดแดงไม่เกิน 10 เมล็ดต่อครึ่งกิโลกรัม
ครับ ครับ
ความงอกต้องได้ 80% ถ้าต่ำกว่า
อ่า
80% นี่ถือว่าข้าวเสื่อมละ
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งเจือปนต้องไม่เกิน
ครับ
2% ความชื้นต้องไม่เกิน 14% อันนี้คือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
ครับซึ่งกระบวนการที่จะได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมันต้องอยู่พิถีพิถันตั้งแต่การเริ่มทำตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่หัวเชื้อเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งสำคัญมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าวโดยศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์
เป็นสิ่งสำคัญ ครับ ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงได้สาระเกี่ยวกับการปลูกข้าวการทำเมล็ดพันธุ์ข้าวครับและผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะทานข้าวอย่างอร่อยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแนวคิดในการปลูกผักไฮโดรโปนิกครับซึ่งทำเป็นธุรกิจออนไลน์กันที่ 345 Hydro Farm ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมกันเลยครับ
ผมเป็นช่างซ่อมบำรุงอาคารนะครับผมจะทำงานเกี่ยวกับซ่อมบำรุงอาคารออฟฟิศ อยู่ที่แจ้งวัฒนะครับผมจะทำงานเกี่ยวกับบำรุงไฟฟ้าแอร์ประปาอะไรประมาณนี้ครับผมเราเป็นช่างซ่อมบำรุงอาคารนะครับผมมันต้องทำงาน3กะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีเวลาทำอะไรไม่มีเวลาส่วนตัว เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดี แรกเริ่มเดิมทีเราไปราชบุรีครับผมไปเห็นเขามีโรงเรือน ผมก็เลยมามองดูว่าเรามีที่ดินเราสามารถทำได้แต่ ถ้าเราปลูกกับดินอันนี้เราไม่ได้เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิด เราก็เลยคิดจะทำยังไงให้มันเบาแรงเราที่สุดก็เลยมาเป็นผักไฮโดรโปนิกครับเริ่มแรกเลยเราจะปลูกตาม ตลาดที่ต้องการนะครับเช่นร้านสลัดโลร้านสเต็กครับผมแล้วก็หมู่บ้านที่เขาต้องการครับผมผักเราจะมี green oak มี red oak แล้วก็มี cos เป็นหลักครับผม green oak เลยดูจุดเด่นๆเลยก็คือสีเขียวนะครับเป็น green oak ถ้าเป็น red oak ก็จะเป็นสีแดงเป็น red oak นะครับผมแล้วก็จะมีผัก cos ที่ตามตลาดต้องการแล้วก็จะเป็นฟิลเล่จะเป็นใบหยิกๆครับผมผักผมจะปลูกทั้งปีจะหมุนเวียนกันทั้งปีแต่จะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือ green oak ครับผมจะเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขาจะไม่ค่อยมีแดดจะใช้ green oak ที่มันไม่ยืดแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าอะไรจะใช้ green oak อีกชนิดหนึ่งที่มันยืดน้อยครับผมตอนนี้ผมมีช่องทางจำหน่ายนะครับหนึ่งเลยผมเป็นลูกค้าในหมู่บ้านในละแวกบ้านนะครับสองเป็นร้านสเต็กร้านสลัดโลนะครับผมสามผมจะขายใน LINE MAN นะครับผมสี่ผมก็จะมีเพจของผมคือ345 Hydro Farm ส่วนใหญ่เลยจะเข้ามา หน้าบ้านมาติดต่อหน้าบ้านแล้วก็ทักมาในเพจ345 Hydro Farm ประมาณนี้ครับ ผลตอบรับตอนนี้ผักไม่เพียงพอ ต่อความต้องการของลูกค้า แล้วก็ผลตอบรับดีมากครับตอนนี้ที่เจอเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการขายออนไลน์คือหนึ่งเลยครับผมต้องปิด ร้านค้าใน LINE MAN เพราะว่าผักเราไม่เพียงพอ ต่อลูกค้าที่สั่งเพราะว่าเราขายหน้าบ้านแล้วก็ขายให้กับร้านสลัดโรลร้านสเต็กก็ไม่สามารถเพียงพอให้กับพวก LINE MAN ลูกค้าส่วนใหญ่จะทักมาในไลน์ครับแล้วก็มีทักมาในเพจ เขาจะสั่งมาในบางทีก็ทักมาในเพจว่าจะเอาเท่าไหร่เราก็จะสามารถจัดจำหน่ายแล้ววิ่งไปส่งให้เขาได้ครับลูกค้าในเพจส่วนมากจะเป็นลูกค้ากลุ่มวัยทำงานนะครับผมกลุ่มรักสุขภาพกลุ่มพนักงานออฟฟิศ นะครับผมที่เขาตอนนี้หันมาดูแลสุขภาพกันนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในเพจเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามารู้จักเราในเพจทั้งนั้นมาจากกลุ่มลูกค้าที่เราลงไว้ในของกินของใช้เมืองนนท์เราพยายาม ลงโพสต์เรื่อยๆพยายามถ่ายรูปผักสดๆลงโพสต์แล้วก็ตอบคำถามทุกคำถามที่ลูกค้าถามมา ปัญหาที่พบในการขายตอนนี้ ก็คือผักไม่เพียงพอแหละครับผมตามที่ลูกค้าสั่งมาเราบางอย่างเราไม่สามารถ ให้ลูกค้าได้บางอย่าง <laughs> มันไม่เพียงพอครับอันนี้คือการต่อยอดนะครับผมเนื่องจากเราไม่พอขายในออนไลน์เราไม่พอขายใน LINE MAN เราก็คิดจะทำการขยายนะครับโดยพื้นที่ที่เหลือเราจะทำการปลูกเพิ่มอาจจะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่ตามพื้นที่ที่เรามีครับ อย่างลูกค้าร้านสลัดโรลร้านสเต็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไปหาเขาปีใหม่ เอากระชงกระเช้าไปให้เขาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าทั่วไปเราก็จะ มีโปรโมชั่นอะไรให้ประมาณซื้อ3โลแถมครึ่งโลอะไรประมาณนี้ครับ ผักสลัดไฮโดรนะครับผมเป็นทางเลือกที่เหมาะกับลูกค้าในเมืองที่มีพื้นที่น้อยนะครับซึ่งไม่มีที่ดินมากแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ซื้อตอนนี้รักสุขภาพกันเยอะ ตลาดสามารถโตได้อีกเยอะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านห้วยปลาหลดครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับที่นี่ครับเป็นที่อยู่ของชุมชนชาวเผ่ามูเซอร์ครับแล้วก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับโดยเฉพาะทรัพยากรผืนป่าครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมกันเลยครับ
อีก้าสองเขาปลูกไผ่ไปอยู่เพื่อไผ่แล้วก็ อยู่ข้างในเนี่ย
คือจริงๆอยู่ข้างในนู้นนะครับ ตรงหุบเขานะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย เนี่ยเป็น ที่เห็นนี่เป็นป่าหญ้าคาหมดเลย บางคนก็เป็นวนเกษตรไปเลย ถ้าเก็บได้ก็เก็บถ้าไม่มีลูกก็เขาก็ปล่อยทิ้งไว้เอาเป็นฟืน
เมื่อ 70 กว่าปีก่อน ที่บ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีชาวมูเซอร์ย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐาน โดยยึดอาชีพทำไร่เลื่อนลอย ปลูกและค้าฝิ่น จนทำให้ป่าผืนใหญ่ถูกทำลาย กลายสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม แหล่งน้ำและแหล่งดินเสื่อมสภาพ จนเป็นป่าเสื่อมโทรม แต่เมื่อต้นเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2517 สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรชุมชนบ้านห้วยปลาหลด ทรงมีพระราชกระแสให้ปลูกพืชที่ทำรายได้ทดแทนฝิ่น พร้อมทั้งให้ตั้งตลาดมูเซอร์ เพื่อจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน เป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านหันมาปลูกกาแฟและพืชอื่นผสมในพื้นที่ป่า และร่วมกันดูแลป่า ทำให้ป่าแปรเปลี่ยนเป็นป่าที่สมบูรณ์ โดยยึดแนวพระราชดำริในเรื่องหมู่บ้าน ป่าไม้แผนใหม่ มีหมู่บ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านนำร่อง
ในอดีตนะครับเมื่อปีประมาณ 2517 นะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะฮะได้มาเยือนที่บ้านห้วยปลดนะฮะแล้วก็พระองค์ได้รับสั่งกับพ่อผมไว้นะครับซึ่งสมัยนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การรักษาป่าการอนุรักษ์หน้าดินนะครับว่าให้จัดสรรพื้นที่ดูแลการ ใช้ป่าให้อย่างเหมาะสมนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยมีแรงบันดาลใจเป็นแรงกระตุ้นนะครับที่ทำให้ชุมชนห้วยปลดนั้นมีการสร้างป่าขึ้นมานะครับเพราะว่าในอดีตนั้น ชุมชนห้วยปลดนั้นเป็นป่าสภาพที่เสื่อมโทรมนะครับเพราะว่ามันมี ชาว เขานะครับบางเผ่าที่เขาเข้ามาอาศัยอยู่ก่อนพี่น้องชาวห้วยปลดนะครับแล้วก็พี่น้อง ชาวห้วยปลดก็เข้ามาอยู่นะครับทำให้สภาพความสมบูรณ์ที่เคยมีต้นไม้ใหญ่อะไรนั้น ในอดีตนั้นก็ได้ใช้ในทำการเกษตรเลื่อนลอยในทำในการเรื่องของเบิกป่าเพื่อปลูกฝิ่นนะฮะ ก็ทำให้สภาพป่านั้นเสื่อมโทรมนะครับหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลเดชท่านได้รับสั่งแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนั้นมีการฟื้นฟูป่าขึ้นมา โดยท่านได้พระราชทานเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ ก็จะเป็นพันธุ์กาแฟนะครับเป็นบ๊วยนะครับแล้วก็ทั้งพันธุ์สัตว์ด้วยนะครับให้แก่ราษฎรชุมชนชาวบ้านห้วยปลดนะครับ
ชุมชนบ้านห้วยปลดนั้น เราได้น้อมนำแนวพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เมื่อปี 2517 พระองค์ท่านได้เสด็จที่บ้านห้วยปลด ท่าน ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าป่าเขาแถวนี้ มีแต่หญ้าคาครับไม่มีต้นไม้นะครับท่านก็มีพระกระแสรับสั่งผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้นนะคือว่า อยากให้ช่วยกัน ปลูกไม้หลายๆชนิดพันธุ์เพื่อที่รักษาน้ำรักษาดินนะครับพวกเราก็เลยได้ยึดหลักแนวพระราชดำรินี้มาทำในเรื่องของ การทำป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามแนวพระราชดำริครับก็คือ ป่าที่เราทำเนี่ยคือ เป็นป่าที่เราใช้สอยในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนก็ตามนะครับ ส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับป่าเนี่ยคือเขาให้เศรษฐกิจกับเรานะครับ ให้ยาสมุนไพรนะครับ แล้วก็ ความอุดมสมบูรณ์ของป่านั่นนะคือ เขาให้ความหลากหลายทาง ระบบนิเวศ กลับคืนมานะครับชุมชนของเรานั้นในอดีตเนี่ย ในร่องเขาแถวนี้เนี่ยคือ เวลาหน้าน้ำหลากนะครับน้ำจะมาเยอะมากพอเราได้น้อมนำพระ แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยก็คือเรามาฟื้นฟูสภาพป่า นะครับโดย มีกาแฟ อาราบิก้า โรบัสต้านะครับแล้วก็ไม้ผลเมืองหนาวเช่นอะโวคาโดแล้วก็ไม้ ผลเฉพาะถิ่นเช่น ลูกเนียง หรือมะตึงยางที่ภาษาเหนือเขาเรียกครับ ซึ่งได้สร้าง เศรษฐกิจให้กับชุมชนนะครับในขณะเดียวกัน ก็ได้สร้าง พื้นป่าให้กับส่วนรวมนะครับเรามีแหล่งต้นน้ำกลับมานะครับหลักการหลักๆคือคนต้องอยู่กับป่าได้ พอเรารักษาป่าเนี่ยป่าเขาก็ให้ผลประโยชน์กับเรานะครับเขาให้เศรษฐกิจนะครับคนที่นี่ มีรายได้ทุกเดือนนะครับจากป่าแล้วก็เรามีน้ำสะอาดสะอาดจากต้นน้ำเอามาปลูกผักตามร่องเขาที่เคยเป็น แปลง พื้นที่ที่เคยปลูกฝิ่นขณะนี้ไม่มีฝิ่นแล้วนะครับก็จะเหลือแต่กาแฟกับ ผักเมืองหนาวที่เราทำกัน
คุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยกับคุณจิราพรรอดมาครับซึ่งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราติดตามชมกันเลยครับ
เกษตรพอเพียงหรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย คือไม่ในความคิดของฝนคือว่าบางคนจะรู้สึกว่ามันต้องเป็น คนที่ทำสวนต้อง จนๆต้องอยู่แบบว่าต้องอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆในความคิดคือเกษตรพอเพียงมันคือความพอดีของเราอะค่ะพอดีของแต่ละคนแต่ละบ้านอย่างเงี้ยอย่างของเราอะก็คือความพอดีของบ้านเราที่มันเหมาะกับเราอย่างเงี้ยค่ะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่สร้างหนี้อันเนี้ยคือคำเนี้ยค่ะเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับเรา ถ้าเรายึดตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีหนี้แล้วอย่างเดียวเนี่ย เราก็สามารถ ทำอะไรอื่นๆได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะนั้น มันก็ช่วยให้เรา วางแผนต่างๆได้ถ้าเราไม่มีหนี้เราก็จะเอา พอเราได้เงินมาเราก็อาจจะไปปรับปรุงสวนขยายค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆอะค่ะโดยที่เราไม่ต้องรีบร้อนไปตามเท่าที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะ ตลาดดอกไม้กินได้ตอนนี้คือแบบว่า กว้างมากแล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็หันมาขายกันเยอะมากการแข่งขันก็สูงมากค่ะ ถ้าถามว่า ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันยังไงก็คือตอนนี้ทุกคนถ้าเผื่อได้ใช้ดอกไม้กินได้ไปตกแต่งแล้วเนี่ย เหมือนถ้าเขาไม่มีอ่ะมันก็เหมือนเขาไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะคือเคยแต่งหน้าทุกวัน วันหนึ่งที่ไม่มีอ่ะเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วของการตกแต่งอาหารแต่งขนมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอนาคตในการตลาดเนี้ยมันน่าจะยังไปได้อีกเรื่อยๆค่ะ ถ้าถามว่าสู้กับเพจอื่นๆได้ไหมคือเราไม่ได้คิดจะแข่งกับใครอะค่ะอันดับแรกเลยคือถ้าคิดจะแข่งเราจะเหนื่อยมากเพราะนั้นเราก็เลยไม่คิดที่จะแข่งกับใครเพียงแต่ว่าเราแค่พัฒนาสินค้าของเราให้มันโอเคให้ลูกค้าโอเคเขาก็จะกลับมาซื้อเราเองเนี่ยค่ะแล้วก็จะบอกต่อให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องไปคอยดูคนอื่นว่า เขาจะเป็นยังไงเขาไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราแค่พัฒนาสินค้าของเราให้มัน โอเคกับลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการแค่นั้นก็น่าจะเป็นจุดขายตรงนี้ค่ะ ก็มีคนโทรมาถามทักมาถามเหมือนกันค่ะว่า อยากจะทำบ้างทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะตอบเขาทุกอย่างว่าให้ความรู้เขาเท่าที่เราพอจะแบ่งปันได้อะค่ะเท่าที่เรามีเพื่อให้เขาไปต่อยอดเอาแต่ ส่วนใหญ่ที่จะบอกก็คือ ให้ลงมือทำอะค่ะ เริ่มจากลงมือทำก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะรู้ปัญหารู้ทุกอย่างเอง อาจจะถามแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบสำเร็จรูปอะค่ะยังไงก็คืออยากให้ลงมือทำมากกว่า ถ้ามีอาชีพหลักอยู่แล้วก็อยากให้ลองเป็นอาชีพเสริมก่อนอย่าเพิ่งทิ้งอาชีพหลักอะค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมันจะทำได้ไหมพอมันเป็นอาชีพหลักได้แล้วเราค่อยๆ ทิ้ง แล้วมาลงเต็มที่อย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็มีความสุขตรงที่ว่าเราได้ทำงานอยู่ที่บ้านเราตื่นเช้ามาเราก็มาเก็บดอกไม้เจอของสวยๆงามๆได้สอนลูกเพราะว่าลูกก็ได้เรียนอยู่ที่บ้านเหมือนกัน ทุกอย่างอะค่ะคือเป็นความสุขที่เราได้อยู่ในบ้าน ได้ทำงานอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไปสู้รบกับ การจราจรหรืออะไรต่างๆอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นความสุขในชีวิตที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเปรียบเสมือนหลักในการดำเนินชีวิตเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จครับเพื่อให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาวันนี้สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ